กราบสวัสดี FC แฟนๆฮานอยทุกคนนะครับเนาะฮานอยเมื่อวานวันที่ 19 ยับอีกแล้วนะครับฮานอยยับอีกแล้วที่ยับนี่เข้าแบบยับนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ายับมันสวนทางกับลาวพัฒนาเมื่อวานนะเมื่อวานลาวพัฒนายับนะไม่ใช่ลาวนะผมเนี่ยยับ <laughs> นะครับแอดยับนะเมื่อวานลาวพัฒนาตัววิ่งลูดหลุดโอ้โหเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะครับเมื่อวาน <laughs> ทำกลิ้งเลยอะเมื่อวานมาดูก่อนว่าตัวไหนมาอีกแล้วนะครับเฉพาะกิจ 452 แล้วก็ 50 นะครับเข้าแค่ตัวเด่น 0 นะ ตัวเด่นตรงนี้เฉพาะกิจนะไม่เข้า 70 80 ไม่มีออก 50 ล่างแล้วก็ 50 บน 52 บน <coughs> ทีนี้ไปดูกาชาดอีกแล้วซ้ำรอยเมื่อวานนะครับก็คือเปิดกาชาดปิดด้วย V นะครับเปิดกาปิด V เนี่ยท่องไว้นะครับเปิดกาปิด V <laughs> แบบนี้ดีดีดีนะผมว่าเฉพาะกิจไม่มาไม่เป็นไรขอให้กาชาดพิเศษปกติ VIP มาก็พอเมื่อวานนะครับเมื่อวานกาชาด976นะครับ76เจาะไม่ถึงนะครับถึงแค่74นะแต่ตัวเด่นเข้ามานะครับ7 76แล้วก็มา73ล่างนะครับตัวนี้โอเคเลยถัดมานะครับไปที่พิเศษ782โอ้โหวันก่อนนี่ผมจับ782ให้นะครับตัวที่มานี่ตัวเน้นนะครับพิเศษ782เมื่อวานจับ782ไปวันก่อนนะครับแต่เมื่อวานนี่ดันจับของ207กับ208ก็คือใกล้เคียงนะครับผิดตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะจับตัวเดิมไว้ให้หรือเปล่าเพราะวันก่อนผมจับ782อะไรประมาณนี้แหละมันมาอะไร78 78 786เมื่อวานก็ใกล้เคียงอีกแล้วนะครับ782นี่ตรงนี้27ผมก็มีนะสลับ8ไว้ตรงนี้ก็โอเคเลยข้างล่าง06ไม่มีนะครับไปถึงนั่นอีกแล้วนะครับเนี่ยฮานอยช่วงนี้นะคือออกแล้วออกอีกนะครับห้ามทิ้งเลยนะครับฮานอยคือชอบออกตัวเดิมเมื่อวานวันก่อนก็มีนะครับออกซ้ำๆอยู่นั่นแหละแล้วก็เมื่อวาน567นะครับ67ที่ผมไม่ได้จับออกอีกแล้ว แล้วก็ออกเหมือนกันเลยนะคือรอบกาชาดเขาออก976แล้วก็ตรงนี้567ใช่ไหมบนไปถึงล่างเขาออก37ตัวกลับก็ตัวนี้ของผมเนี่ยแหละเนี่ยซ้ำๆอยู่นี่แหละ73ตัวเดิมนะครับเมื่อวาน2เด้งเลย37 73ไปถึงรอบ VIP ทำอีกแล้ว 382อันนี้ยังไงก็เนี่ยเกือบ3ตัวอีกแล้วนะครับ คือถ้า308อ่ะผมยังโอเคเลย208นะไป028เนาะไม่เอาเนาะเขาออกที่328 82นี่ก็ตัวเดิม นะครับไปออกล่าง06ก็ตัวเดิมอีก โอ้โหแล้วมันออกเหมือนกันเลยนะ82มันก็คู่กับ06นะแล้วมันก็มาออก V คือล็อกแบบเต็มแม็กเลยนะคือไม่ล็อกทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจับตา เนี่ย4รอบของผมเนี่ยมารอบละตัวนะครับ73 37 82 28เนี่ยเข้าแค่2ตัวแต่ว่า4รอบโอเคไหม <laughs> ตัวเดิมนี่แหละนะครับคือเพราะฉะนั้นออกแล้วออกอีกได้นะครับช่วงนี้อย่าลืมนะครับชอบเอาตัวเดิมมาออกวันนี้ไม่แน่อาจจะมีอีก นะครับ82 28ซ้ำๆอยู่นั่นแหละ <laughs> นะครับ เอามาดูวันนี้ดีกว่านะครับ4รอบนะครับยับ4รอบตัวเดียวนี่แหละนะคือ ตัวเดียวเอาอยู่ <laughs> 2ตัวเอาอยู่อะไรประมาณนี้ เต็มหน้ากระดานเลยมันมาแค่2ตัวนั่นแหละสลับไปมาอยู่ <laughs> วันนี้ก็จับตาอีกนะครับวันนี้ผมขอ วัดไปกับตัวนี้อีกนะครับก็คือ น่าจะยังเดินต่อนะครับเด่น7กับ8นะครับ <coughs> ผมยังวางใจเขาอยู่นะครับ7กับ8ทีนี้มาดูตัวเจาะนะเฉพาะกิจเด่นอะไร เฉพาะกิจวันนี้ผม ให้เด่นไปที่78แล้วก็อีกตัวอีก ตัวประกบนะครับก็ จะเด่นไปที่67นะครับ78กับ67นะครับ นะ4ตัวบางคนชอบแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูเฉพาะกิจก่อนเฉพาะกิจช่วงนี้ ยังจับทาง หลุดมา 2-3 วันแล้วนะไปเข้ารอบอื่นแทนกาชาติแทนเนาะ นะก็เบาๆเฉพาะกิจหน่อย ตัวเด่นนะมาแต่จับคู่ไม่เข้า รอบนี้นะครับผมวางเฉพาะกิจเด่นไปที่76นะครับ มี76มี86นะครับมี87ไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 76 86 72 82 นะครับ 72 82 73 74 นะครับ อันนี้คือของเฉพาะกิจนะครับ ทีนี้มาดูตัวรองที่เจาะไว้นะครับ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจ วันนี้จะเด่น ไปที่ 6 ตัวนี้ ตัวรองก็จะมีอะไรบ้าง ผมวางอะไรบ้างเนี่ย 73 74 72 75 นะครับ 83 84 นะครับ 84 แล้ว ขาดตัวไหนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 75 72 73 74 75 76 82 83 84 85 นะครับ ว่าอยู่มันขาดอะไรไปอ่ะขอเลื่อนขึ้นนะครับ 85 ทีนี้มาดูตัวเด่นนะ ตัวเด่นผมชอบไปที่ 76 แล้วก็ 72 นะครับ 76 72 86 อ่ะอันนี้คือตัวเน้นของเฉพาะกิจนะครับ 76 86 72 ทีนี้มาดูของน้อยรวม น้อยรวม 7 กับ 8 นะครับ วัดใจ 7 กับ 8 อีกนะครับ เรียงเลยนะครับ นะช่วงนี้เขาชอบออกแบบนี้นะครับ เจาะไม่ถึงไม่เป็นไร ขอให้มาตัวล่างด้วยนะ 72 73 74 นะครับ 75 76 82 83 84 85 แล้วก็ 86 นะครับ 10 ชุดพอนะครับ3ตัวแตกวันนี้ 3 ตัวแตกผมจะจับโดนไหม <laughs> เมื่อวานนี้ใกล้เคียง วันก่อนก็ใกล้เคียงนะครับ วันนี้ชุด 3 ตัวแตกนะครับ ผมจับไปที่ 867 แล้วก็ 872 นะครับ เน้น 7 นิดนึงอ่ะ 872 287 ตัวเดิม ชอบมาบ่อยใช่ไหม จับให้เลย 872 กับ 867 นะครับ อันนี้คือชุด 3 ตัวแตกนะครับ ตัวเน้นนะครับที่น่าจะมาตัวแรกก็คือ 76 ที่ผมมองไว้นะครับ 75 นะครับ 85 นะครับ 86 นะครับ 72 นะครับ 74 72 74 75 76 85 86มาน่าจะไม่พลาดนะครับสำหรับชุดนี้เนาะชุด 86 85 ถ้าจะเพิ่มก็คือ 78 จับไปด้วยก็ได้นะครับเผื่อมาบ่อยๆแล้วกัน 78 เนี่ยนะใครชอบ อันนี้คือเนี่ยวัด 7 กับ 8 นะครับ วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 7 กับ 8 นะครับ ขอให้มาตามนี้นะครับ โอเคนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับใครที่ติดตามแนวทางของฮานอยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ